วันนี้ก็พามาดูระบบ นะฮะ หัวมันแม็กซี่นะครับ โอ้โห อันนี้ฉีดงามขึ้นต้นไม่บรรยะบรรยังครับ หลังจากผมฉีด เออศูนย์หกสิบนะครับ กดลงต้นมาได้สัก ยี่สิบวันแล้ว เดี๋ยววันนี้พามาดูระบบหัวมันหน่อยว่า มันจะดีไหมฮะ มันจะเป็นอยู่ช่วงนี้ครับ ช่วงประมาณสักงานหนึ่งนะที่แบบขึ้นเริงเนี่ย ตรงนู้นก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เริงเท่าไหร่ครับ ก็พอดีมันปกตินะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพามาดูระบบหัวมันนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันเลยครับ เมื่อคืนก็ฝนตกชุ่มฉ่ำกันไปนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยก็ระวังมันเน่ากันหน่อยนะครับ ดูแลแปลงของท่านหน่อยนะ ถ้าเกิดเน่าก็รีบเอาเลยนะ ถ้าไม่เอาก็คือ จบนะครับ แปลงที่แล้วผมก็ขุดไป นะครับ ขายได้สองบาทห้าสิบ เน่าหมดเลย นะนี่ก็พามาดู นะครับ นี่ก็ขุดลำบากนะคนเดียวฮะ มือเดียวใช่ไหมอ่าเริ่มมาแล้วนะ หนึ่งหัวมาแล้ว โอ้โห ขุดลำบากครับเจ็บมือครับ มาแล้วหัวเห็นหัวแล้ว เงาก็ใหญ่หน่อยฮะนี่ครับเริ่มมาแล้ว หัวที่สองใช่ไหมเงาใหญ่ บกให้เงาใหญ่ๆไว้อะมีลุ้นหมดนะฮะ มาแล้ว หัวสอง มาแล้วมีหัวแล้วเห็นไหมดูนะฮะ กล้องไม่ค่อยดีนะฮะเดี๋ยว ขายมันก่อนจะซื้อใหม่สักเครื่องฮะ โอ้หัวนี้ใหญ่หน่อยครับนี่ เริ่มนี่ใหญ่แล้วไหม เห็นไหม หัวนี้ใหญ่ฮะ มันจะมีหัวหลักๆอย่างนี้นะครับมันหัวใหญ่เลยแล้วก็หัวรองๆมานะฮะ โอ้ ใหญ่อยู่นะฮะนี่นะ มันจะมีหัวใหญ่แบบใหญ่ๆเลยเห็นไหม สังเกตดูต้นใหญ่นะเง่าใหญ่แล้วก็เออแต่ว่ามันจะขึ้นต้นหน่อยแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ผมก็เน้นไอ้ เน้นทั้งปุ๋ยเกล็ดแล้วก็ปุ๋ยศูนย์หกสิบเอ่อ หวานเยอะพอสมควรนะครับ เยอะเลยอะ เพื่อให้มันให้มันถีบลงหัวนี่ไง สังเกตดูมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มทิ้งใบเห็นไหม เริ่มวันเยอะเนี่ยใบเหี่ยวเลยไม่ออกอาการเลย อันนี้ อ่า มันก็เริ่มสะสมอาหารเห็นไหม หัวมันก็เริ่มใหญ่ละเห็นไหมตามลำดับเห็นไหมมีหัวใหญ่นี่ เดี๋ยวมาคุยต่อฮะก็ มีหินปนนะเจ็บมือหน่อยฮะ นี่ครับเนี่ยหัวมีฮะ เริ่มหัวก็เริ่มดกเหมือนกันนะฮะ ห้าหัวเข้าไปแล้ว แต่ก็ยัง ไม่ใหญ่หมดเท่าที่ควรนะความจริงมันต้องแบบ ใหญ่ๆหน่อยเนาะต้นใหญ่นี้อ่ะข้างล่างก็มีหัว นี่ก็หัวหนึ่งนะฮะ เห็นแล้วว่าอ่าโอเค ความดกเนี่ยโอเคแล้ว ที่เหลือก็คือรอเวลานะครับ ให้มันสะสมแป้ง นะฮะ สมแป้ง นี่โอ้โหคนนี้หัวใหญ่นะครับ ก็เริ่มใหญ่นะฮะใหญ่ใหญ่เท่าเท่า ขวดกระทิงแดงเลยละโอ้โห หัวนี้ใหญ่เลย นะฮะนี่ มันต้องเอาน้ำมาล้างครับ จะได้เห็นชัดๆกัน ผมก็พยายามขุดก่อน นะ จะยอมรับว่าตอนนี้มันขึ้นต้นเยอะ แต่ว่า เราก็ หลังจากฉีดปุ๋ยกดลงหัวแล้วเห็นไหม ถึงจะเอ่อช้าไหมถามว่าช้าไหมมันก็ไม่ช้าครับเพราะมันมันเริงเกินฮะ นะฮะมันเริงเกิน นี่ นี่ความใหญ่ของหัวเห็นไหมท่านผู้ชม นะครับนี่เห็นไหม ดูนิ้วผมนี่ปึ๊บ จับ เดี๋ยวคุยต่อนะเราคุยต่อเดี๋ยวนี้มันจะมีกี่หัว เอาแบบรอบๆเลยต้นนี้ ไหนๆก็คุยละเจ็บมือละ เห็นไหมนี่หัวใหญ่นี่หัวใหญ่แล้วนี่ใหญ่กว่านะนี่น่าจะเป็นหัวหลักมันนะ ดูต่อเลย นะฮะ กี่หัวละหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็มีหัวใหญ่สามหัวแล้ว เดี๋ยวเรามาคุยต่อ นะฮะ คุยต่อกันเลยครับ ช่วงนี้ราคาก็มันก็ลงนะครับ สังเกตดูพืชเกษตรนี่ไม่มีอะไรสักอย่างที่ไม่ลงนะ มาดูระบบหัวกันดีกว่าอย่าพูดถึงราคาเลย พูดแล้วหมดกำลังใจนะฮะ โอ้โห เงียบกริบนะครับแถวนี้ไม่มีหัวมันเลย ใช่เหรอ เงียบกริบ อ้าวไม่มีหัวนะฮะ ฝั่งนู้นมีตั้งห้าหัว ฝั่งนี้เงียบ ต่อ อ๋อมีแล้ว คือเราหักต้นมันออกนะมันก็ไม่ลง มันลงไปตามต้น อ๋อมีครับมันอยู่ลึกโอ้โห ไอ้เราก็ ขุดไม่เจอ นี่ โอ้ไส้เดือนตัวเบลอนะฮะ มากินหัวมันเน่าหรือเปล่า <laughs> ดินสมบูรณ์หรือดินของคือหัวมันเน่า นี่ฮะมีอีก นี่หวงนะครับเห็นไหมครับ นี่หวง เดี๋ยวขุดต่อเรา เล่นกันเรื่อยๆ พอมันขึ้นต้นปุ๊บสูตรนี้ใช้ได้เลย กดเลยครับ สูตรกดหัวก็ใส่เยอะๆเลยฮะ ใส่น้อยๆมันไม่กด นี่หัว โอ้โห หัวก็ นะ ใหญ่แล้ว เริ่มใหญ่ ยาว ก็ขุดได้แล้วมั้ง นะ เริ่มใหญ่ เริ่มยาวแล้ว ก็ต้องมีเวลาอีกหลายเดือนกว่าจะได้ขุดนะฮะ ก็คงจะเป็นต้นปีหน้าหรือปลายปี สำหรับพันธุ์มันแว็กซี่นี้ หัวหนักนะ ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องคุยแล้ว พันธุ์อื่นนี่โอ้ จริง นี่ครับหัวนะฮะ มาแล้ว แว็กซี่ ระบบหัวแว็กซี่นะฮะ นี่หัวขุดให้ดูแบบ เจ็บๆมือกันเลย เอาเดี๋ยวนับดูนะฮะ ข้างล่างนี่มีไหมอ๋อ หัวก็ยาวแล้วนะ ยาวยาวยาวอยู่ คุยให้สุดดูไหม ได้อยู่หัวสามสี่โลได้ละ นะฮะ มีหัวใหญ่ๆนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ระบบหัวของมันนะฮะ แว็กซี่นะฮะ นี่ อยากจะคุยให้สุดๆเหมือนกัน แต่ก็ เจ็บมือฮะ ตรงนี้ก็มีป่ะ จะอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ไม่รู้มันลงไปไง ว่าทางนี้เรา หักกิ่งมันออก ก็ไม่ควรจะหักเยอะนะฮะกิ่ง อ่ะอย่านับเลยนะฮะ หัวระบบหัวนะครับ โอ้โห มันผมก็ใส่ปุ๋ยฉีดยาบำรุงไว้แล้ว เมื่อวานก็ฉีดยาไป ศูนย์ศูนย์หกสิบกับฮิวมิก ไม่มีอะไร มันมันขึ้นต้นแบบว่า ไม่มันยะมันยังก็จริง แต่มันจะเป็นอยู่สักงานนึงอะที่มันขึ้นแบบไม่มันยะมันยังนะครับ วันนี้มาดูนะฮะ ระบบหัวมันนะฮะ ดู นะครับ ดูครับ นี่ หนึ่งหัวนะฮะ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ สองหัวนะครับ นี่ สาม อันนี้ไม่รู้นี่นับเป็นหัวหรือเปล่า ออกมันโตอยู่ สี่ อ่าไปฝั่งนู้นครับ ไปฝั่งนู้นกันเลย สี่นะฮะ ห้า หก หัวใหญ่ฮะ เจ็ด แปด เก้า หัวนะฮะ ถ้าเก้าหัวนี่ใหญ่หมดเท่านี้นะฮะ เท่านี้ ก็โอเคครับ ก็หัวแล้วก็นี่แหละ เงาเงาหนึ่งก็เกือบสิบโลเหมือนกันนะ เอ้ย สิบโลหรือเก้าหัวก็หัวละโลอ่ะ ถ้ามันใหญ่หมดนะ หัวละครึ่งโลก็เจ็ดแปดโลก็ โอ้โห ถ้าได้หัวละเจ็ดโลนี่ก็หล่อนะฮะ หล่อเลย หัวเจ็ดโล เดี๋ยวก็ ทำการหมกไว้เหมือนเดิม เพื่อให้มันโต นี่ก็เนี่ย หัวมาแล้ว หมกไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็เอาไว้สักสามกิ่งน่าจะดีนะฮะมันไว้น้อยกิ่งก็ ผมว่ามัน ไม่เลี้ยงหัว เอาไว้เลี้ยงหัว มีกิ่งไว้เลี้ยงหัวหาอาหาร สะสมอาหาร นี่ก็หมกไปที่เรียบร้อย <sighs> เหนื่อยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นไหมความงามนะฮะดู แว็กซี่ วันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ